ช้ากว่านี้จะถักไม่ทันแล้วนะทุกคนของมันต้องมีแล้วนะคือตอนเช้ามาอากาศหนาวแล้วนะเดี๋ยวเรามาถักหมวกพระกันต่อจ้าสำหรับใครที่จะถักเป็นหมวกสีหวานๆก็สวยนะทุกคนลายนี้ถักออกมาแล้วหนานุ่มนะแต่ว่าด้านบนหมวกจะไม่หนานะป้าออกแบบใหม่แล้วก็ไม่เปลืองไหมด้วยจ้าใช้ไหมแค่สองม้วนจ้าส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกก็ไปดูคลิปแรกก่อนนะคะอันนี้จะเป็นคลิปต่อจากคราวที่แล้วนะก็คือเราถักมาจนถึงส่วนขยายได้แล้วนะคะก็เหลือตรงส่วนตัวหมวกก็ป้าก็ถักต่อมาจนถึงชายหมวกแล้วนะคะไหมสองม้วนก็จะเหลือไหมอยู่ประมาณนี้นะแล้วก็เหลืออีกสามแถวนะคะที่เราจะต้องถักนะส่วนตัวหมวกก็จะถักมาจากแถวที่เจ็ดจนถึงแถวที่สิบแปดนะคะจากนั้นก็จบแถวดึงรอหอแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ถัก X ไปสองรอบครบสองรอบแล้วก็ดึงรอหอขึ้นโซ่สามแล้วก็ถัก F พอหนึ่งคอไปอีกหนึ่งรอบค่ะพอครบรอบแล้วเราก็จบแถวนะคะเวลาจบแถวก็เหมือนเดิมนะเราจบที่หลักที่สองนะคะหัวของหลักที่สองดึงรอหอขึ้นมาเดี๋ยวหลักมันจะมาชิดกันเองนะคะเสร็จแล้วเราก็กลับไปถักเกี่ยวหลังเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังเกี่ยวหน้าเหมือนเดิมนะคะลายนี้เป็นลายที่ง่ายแล้วก็สวยนุ่มด้วยนะทุกคนเกี่ยวหลังก่อนนะคะหลักแรกเกี่ยวหลังต่อด้วยโซ่หนึ่งนะแล้วก็ไปเกี่ยวหน้านะก็จะกลับไปเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังเหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็ชอบมีคนถามแบบว่าขอลายที่ง่ายๆหน่อยค่ะก็คือลายนี้ก็ไม่ยากนะทุกคนก็คือด้านบนกับด้านล่างอ่ะมันจะถักเหมือนกันเลยแต่ว่าถ้าใครจะถักหมวกมันต้องมีการขยายด้านบนไงส่วนที่ขยายด้านบนหมวกเราต้องไปดูคลิปแรกนะคะที่ป้าลงก่อนหน้านี้นะก็จะเป็นแบบนี้นะคะถักด้านบนใช่ไหม เอ็กซ์ แปด แล้วก็แถวที่สองก็ลงสามหลักไปในหลักเดียวกันถักเป็นพอสองคอให้ได้ยี่สิบห้าหลักพอแถวที่สามก็ถักเป็น V คือลงสองครั้งบนหลักเดียวกันก็จะได้ห้าสิบหลักแถวที่สี่ก็เพิ่มอีกทีก็จะได้เจ็ดสิบห้าหลักแล้วแถวที่ห้าไม่ได้เพิ่มแถวที่หกเพิ่มอีกครั้งหนึ่งก็จะได้ทั้งหมดร้อยหลักค่ะส่วนตัวของหมวกก็จะเป็นแถวที่เจ็ดมาถึงแถวที่สิบแปดนะคะแถวที่สิบเก้ากับแถวที่ยี่สิบก็ถักเป็น X แล้วก็แถวที่ยี่สิบเอ็ดถักเป็น F ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็ถักเป็นเกี่ยวหลังเกี่ยวหน้าเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็จบด้วยยี่สิบห้าถักเป็น X แค่นี้เลยค่ะพอถักมาครบแถวเราก็จบที่หลักที่สองเหมือนเดิมนะคะนี่หลักเกี่ยวหน้าแทงด้านบนนะคะแล้วก็ดึงเดี๋ยวมันมาชิดกันเองเสร็จแล้วดึงไหมขึ้นนิดนึงเราก็กลับไปถักเกี่ยวหลังอีกเหมือนเดิมค่ะหลักแรกเกี่ยวหลังพอเกี่ยวขึ้นมาแล้วดึงขึ้นนิดนึงแล้วก็ต่อด้วยโซ่หนึ่งนะคะส่วนหลักอื่นก็ถักปกติค่ะก็จะถักเกี่ยวหน้าแล้วก็เกี่ยวหลังเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังสลับกันไปอีกสามแถวค่ะแล้วก็จบด้วย X อีกแถวหนึ่งค่ะถักเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะความยาวจะไม่เท่าตัวที่เป็นแบบนะทุกคนอันนี้ได้แค่แปดนิ้วเกือบเก้านิ้วนะคะขาดอยู่เกือบเซนหนึ่งนะคะเพราะว่าไหมนมเขานุ่มนะพอถักแล้วมันก็จะยุบแล้วก็ได้แถวที่สั้นลงนะคะแต่ว่าไหมนมเขาจะนุ่มกว่านะแล้วก็ได้ลายแบบหนานุ่มแล้วลายนี้นะคะความหนานี่จะไม่ไปกองอยู่ด้านบนของหมวกนะทุกคนมันจะมาอยู่เฉพาะด้านข้างของหมวกนะคะได้ความกว้างแบบยืดหยุ่นนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นิ้วสีพระจะเป็นเบอร์สี่สิบกับเบอร์ยี่สิบหกนะคะส่วนสีอื่นๆสั่งได้ที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลยจ้า